กินอะไรจ๊ะ
กินเต้าหวยจ้ะ เต้าหวยไล่เหลียว
เต้ยได้แล้ว
กินเต้าหวยไล่เหลียว
อร่อยไหม โอ้เดี๋ยวไปกระดาษแม่แม่ก่อน
อืม ไม่เป็นไร
อร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษให้แม่นะเดี๋ยวต้องเช็ดเสื้อนะ
อืมไม่เช็ด อืม
เอาถือไว้ สวย กินน้ำด้วย
โอ้โห
<laughs> เอาปลาตั้งโกะไหมเอาไหม ไม่ให้ไม่เอาไม่เอาเอาไหม
เอา
ไม่เอาดีกว่าแม่มันทอด
เอาสักสองอัน มันกรอบ
เดี๋ยวไม่มีฟันอ่ะ
ๆยอดจ้ะ แต่ว่าแช่
เอาแช่มันนิ่มก่อนนะ
นี่ก็ได้ เออ อืม
คนสวยไม่สบายซะแล้ววันนี้ ใช่ไหมสบายไหม ไม่สบายใช่แล้ว อร่อยไหมอืมอร่อยไหม
คอยังไม่หาย
อืมข้าวหวยคนละถ้วย เขากำลังจะปิดร้านพอดีเลย
เนาะ
สามทุ่มแล้วแม่
อืม กำลังเก็บได้อีกสอง ซื้อกี่ถุง
สองถุง ให้เขาด้วย
เออ อายุสองสองแม่ลูกสองถุง สี่ถุงนะ
ไม่เขาเอาถุงเดียวเพราะว่าเขาบอกเขากินไม่เยอะ
อืม เขาถุงเดียวสองแม่ลูก
เราสองแม่ลูกสองถุง
ก็ เขาสองแม่ลูกเราก็สองแม่ลูก ไม่ใช่สองพี่น้องก็แล้วกัน <laughs>
เดี๋ยวสำลักแม่
นึกถึง นึกถึงไงหัวเราะไปต้องผิดเรา
ชอบชอบ เวลาใครบอกว่าสองพี่น้องชอบถูกใจ อ
ถูกใจื
ม
เห็นไหมเหมือนไหม สองพี่น้องเหมือนไหม ต้องแม่ลูก
<laughs>
ใครเป็นแม่ใครเป็นลูก
หืม คนนี้เป็นแม่คนนี้เป็นลูก
เราเรื่องนั้นเธอต้องพูดอย่างนี้
คนนี้แม่คนนี้ลูก ใช่ไหม
อืม
เอาลูกกินเร็วๆ
เดี๋ยวมากเดี๋ยวติดคอ
เป็นไงได้กินแล้วมีความสุขไหม
ความสุขอะ
อืมอืม
เรื่องกินเรื่องใหญ่
โอ้เรื่องกินเรื่องใหญ่เห็นหรือยัง เชื่อยังจ๊ะ อืม เขาบอกแล้วว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องแม่เนี่ย เรื่องอื่นเรื่องเล็กใช่ไหม
อืม
อืม
แม่กินก็ตักห้อยๆอะ
สามทุ่มแล้วนั่งกินข้าวหวยกันสองแม่ลูก
ที่จริงผิดแล้วนะ ไงไงที่จริงไงอยากกินไอ้นั้นหนมอี ดื่มไปบอก ให้เอาเอาไป ไม่เอาแล้วพูดไปให้ฟัง <laughs> ว่าเราลืม
หนมอีอีกแล้ว เต้าหวยยังไม่จบทีจะกินหนมอีอีกแล้ว
ลูกสาวว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว
<laughs> ไม่ไม่เอาหรอกพูดเล่น
ไม่ไหว หนมอีไม่เอาแม่มันเป็นแป้ง
แป้งไม่เอา
อืมไม่เอาไม่เอางดไอเนี้ยปวดเต้าหวยเนี่ยดีละ
อืมทำ
เดี๋ยวให้ลูกสาวแม่ทำเนี่ยข้าวเหนียวก็มี
แป้งมีเอาเรามีแป้งข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่แม่สั่งเขาทำเลย
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวบอกแกทำ
ให้ลูกสาวให้ลูกสาวคนโตแม่ทำ
แกทำ ลูกสาวคนเล็กไม่ต้องทำ
คนนี้แม่คนนี้แม่ คนนี้ลูก
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
อืม
อืม
แป้งเธออยู่ไหน
แม่กินน้ำด้วยนะเดี๋ยว เดี๋ยวต้องล้างปาก
อืมอ๋อเธอมีแป้งข้าวเหนียวอยู่บ้านแล้ว ไม่บอก
มีทุกอย่างเลยแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้าแป้ง เท้าแป้งกรอบ
อ่าแป้งกรอบแกจะมาทอดไข่
มีทุกอย่างแม่
ทอดมะเขือก็จะใส่แป้งกรอบ
ขนมแป้งหมี่อะไรแม่ก็ไม่กินแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
อืม แกว่าเราอยากกินแป้งเยอะ
อืม
นมน้ำนมน้ำเดี๋ยวเราก็มาแต่มันมันบิดถึง
อืมอืมอ่ะกินละกินละ
ตอนเช้าอะไรแกอาบน้ำแกจะพูดมาก เรื่องนี้กินไม่ดี แล้วอ่ะเธอก็ไม่นวดไม่อย่างนี้อย่างนั้น พอเราเจ็บแกบอกว่าเนี่ยนวดเจ็บแล้วเราบอกเออดี เธอบอกว่าเราไม่นวดไงเนี่ยนวดแล้วก็เจ็บ
อืม
ไม่มันจะเจ็บขึ้นมาแล้วมันก็เจ็บ
ธรรมดาแม่ถึงไม่แก่ก็ยังเจ็บเลย
อื ม
เจ็บก็นวดกินยาแค่นั้นก็รักษาอย่าไปคิดมาก
ใช่อืมใช่เออ
อย่าไปโทษนู่นโทษนี่
ไม่เป็นไรหรอกมันบ่นก็บ่นไปให้มันบ่น
เรื่องเจ็บอืม แล้วที่บ่นบ่นนั้นลูกใครลูกแม่ไง
ลูก <laughs> ไม่รู้
ลูกสาวคนที่รักของแม่ไง
ที่รักที่ไหน
รักที่สุดของแม่ไง ลูกสาวคนโตของแม่ไง
นี่แหละรักที่สุด
รักเพราะว่าตามใจ ใช่ไหม รักเพราะว่าตามใจแม่ไง ใช่ไหม
ใช่ ตามใจทุกอย่าง
ตามใจอายุเยอะแล้วไม่เป็นไร
อืมมันใกล้แล้ว
อ้าว เผ็ดไหม
อืม
เผ็ดไหมน้ำขิง
อืม
เผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ด
เผ็ด แต่ว่าแซ่บ
แซ่บดีอ่ะ
แซ่บไหม
แซ่บดีแซ่บอีหลี แซ่บอีหลี
อีสานก็มานะคะ
ฮะ ภาษาอีสานแซ่บอีหลี
อืม อารมณ์ดีนะ นี่ไม่เจ็บแล้วเหรอ
เจ็บแต่ว่า
อ๋อ
พูดได้แล้ว
อ๋อพูดได้แล้ว เมื่อกี้พูดไม่ได้
เมื่อเมื่อวานมัน
พูดไม่ได้นะ
เมื่อคืนมันจะหนักกว่า
เมื่อคืนพูดไม่ได้ หน้าบูด
มันจะหัวมันจะขึ้นมา
นั่งหน้าบูดอย่างเงี้ย ในบนเตียงนั่งหน้าบูด
<laughs> ไม่รู้จะ ทำยังไง
ใครก็ช่วยไม่ได้
ใช่ วันนี้ไอ้หลงกลับบ้านแล้วนะ
อืม
ไปเชียงใหม่แล้วที่ไหน
กำแพงเพชรแม่ กลับมาวันที่สิบห้า
กำแพงเพชร ฮะ
กลับมาเดือนมกรานู่น กลับมาลูกชายเขาแต่งงานไง ก็เลยไม่ได้ยังไม่ไม่ได้มานวด
อืม อ๋อแม่ลูกชายแกแต่งงานนะ
อืม
อ๋อไอ้หลงลูกชายแกแต่งงาน
ลูกชายเขาน่ารักแม่
อืม
อืม
ไม่ไอ้หลงไม่มีสามีแล้วนี่
อืม ตายแล้ว หวานไหมหวานไปไหม
ใช่
หวานไปหน่อยไหมใส่น้ำไหม
แต่ แต่เป็นไม่ไม่เป็นไรไม่ไม่
ไม่ใส่เดี๋ยวใส่แล้วไม่อร่อยใช่ไหม
ใช่
อืม
ดูก็ดูแล้ว
ไม่อร่อยนี่ไม่เอาเลยใช่ไหม
<laughs> ใช่ เดี๋ยวเสียดาย
ถ้าไม่อร่อยนี่ไม่ได้เลยนะจ๊ะ
ไม่แจ๊ะไป
เจ๊หล่อนี่ไม่ได้เลยอ่ะถ้าไม่กินอร่อยนี่ไม่ได้เลยอ่ะเจ๊หล่อนี่
มันเพื่อนเราไอ้ซิวจีไงวะไอ้เนี่ยแกซิวจี
อย่าไปนินทาเพื่อนแม่นี่อัดวิดีโออยู่ อย่าไปนินทาคนอื่น
ไอ้บอกไอ้ซิวจี
ห้าม
แกแกบอก ไงไงจะเลี้ยงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราคงยุ่มตีเนี่ยเราคงงั้นเนี่ย
อืมอืม
แกว่าอะไร
ไม่เอาไม่เอาแม่ไปพูดเรื่องคนอื่นพูดเรื่องเราสองคน
<laughs> หัวเราะเราถึงอยู่อ่ะ
อืมมาพวกเดียว
ไม่ไม่เป็นไรเที่ยวเจ้าต้าท่าน่ะ
อืม วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
อืม
เก็บเรื่องแม่วันละนิดวันละหน่อย
อืม
วันนี้อัดเรื่องกินเต้าหวยกันดีกว่า
อืมใช่